สวัสดีครับ พบกับผม PhoomBS แอดมินเพจ Brawl Stars Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมาโชว์ gameplay สั้นๆ สัก ห้าหก เกม หลังจากที่หายไปนานนะครับ ช่วงนี้ เล่นหลายเกมแล้วก็มีเกมอัปเดต เยอะด้วยนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ครับ โหมดนี้เป็นโหมด ล่าค่าหัวนะครับ ซึ่งเป็นด่านโล่งๆนะ เป็นด่าน Open Map ตัวที่เหมาะก็คือตัว sniper นะครับ แล้วก็สัก สองตัวในทีมครับ แล้วก็ตัวบุก ตอดล้วงอีกหนึ่งตัวนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวโยนก็ได้แล้วแต่นะครับ ตัวโยนไม่ควร เลือกก่อนนะครับ แต่ว่า แรงผมต่ำนะ น่าจะอยู่ทอง ทอง กว่าๆมันก็เลยไม่ต้องซีเรียสจริงจังมากกับเกมครับ ผมจะหยิบเป็นแม็กซ์ ไว้ป่วนต่อศัตรูนะครับ มาเริ่มกันเลย อืม ในเกมนี้นะครับ เรามี TikTok คุมพื้นที่ควรจะเล่นอยู่ตรงกลางแมปนะครับ แล้วก็ ผมกับเพื่อนก็ไปเลนข้างนะครับ ยุงไม่ควรกระโดดมา ใช้แกดเจ็ตนะครับ บุกเข้ามาสูงขนาดนี้ครับ ควรจะเอาไว้กระโดดหนีนะครับ แล้วก็โปโค่ก็ไม่ควรหยิบมาในแมป ที่โล่งขนาดนี้ด้วยเหมือนกัน เกมนี้เราก็ชิวๆครับ สบายๆ คือยุงจะกระโดดเข้ามาเล่นล้วงแบบ assassin นี่ก็ประหลาดนะครับ จังหวะนี้ก็คือเราควรบีบครับ ไปคนละทางกับเพื่อนนะ ให้เพื่อนอยู่ด้าน บนขวานะ แล้วผมก็บีบจากด้านซ้าย เราควรจะ ยิงทางเดียวนะครับ ให้เพื่อนคุม ยิงคุมอีก ด้านหนึ่งนะครับ ไม่งั้นจะแบบวิ่งวนกันเปล่าๆ หลายครั้งผู้เล่นใหม่ครับ ไม่ บีบหรือว่าพินศัตรูไม่เป็นนะครับ จาก สองต่อหนึ่งนะครับ เราจะพยายามเล่น หนึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็จะฆ่าศัตรูกันไม่ตายนะครับ เท่าที่เห็นก็คือผมจะยิงด้านซ้ายด้านเดียวเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ให้ติ๊กยิงคุมด้านขวา ตอนนี้มี hypercharge ครับ แต่ว่า สิบเก้า แล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่งแต้ม ก็ ยิงง่ายๆ จบกันไปง่ายๆ เก็บเกมแรกนะครับ นะผมจะเล่นให้ได้ ห้า win ก็พอแล้วนะ ผมไม่ได้ทำ quest เล่น rank เลยครับ ด่านที่สองด่านบอลครับ ด่านบอลด่านนี้ตัวแท้งได้เปรียบนะครับ จะเล่นคอมแท้งสองก็ได้ หรือว่าจะมีตัวคุมหนึ่งตัว แล้วก็ ตัวกันกับตัวบุกก็ได้ครับ อืม เพื่อนเล่น นิต้านะครับ หรือเปล่า ผมจะเล่นดักนะ คุมแมปเป็นตัวแท้งบุกนะครับ ไอ ดีนี้เป็น ไอ ดีรองผมนะ ก็ ของอาจจะใส่ไม่ครบเท่าไหร่ครับ อยากได้เป็นเกราะมากกว่า แต่ว่าไม่ได้ซื้อไว้ครับ ใช้เป็นเกียร์ speed วิ่งไวในหญ้าเนาะ แล้วก็ damage ครับ เริ่มมาเนื่องจากแรงต่ำนะครับ ที่จริงควรจะฉีกออกขวาจากด้านข้างนะครับ แต่ว่าแรงต่ำผมก็ไม่ได้ไม่ได้ระวังเท่าไหร่ เข้ากลางไปเลยครับ เราก็โถม หลุดเก็บหมด ชนะไปตาลูกแรกอย่างง่ายๆ นะครับ กระจุกกันตรงกลาง อันนี้ไม่ดีนะครับ แต่ว่าเราจะเล่นเกมเร็วกันครับ เพราะว่าดูทรงแล้วศัตรูไม่เก่งเท่าไหร่ จบเกมไปแบบรวดเร็วเลยทีเดียว ตาที่สองผ่านไป ตาที่สามครับ โหมด น็อกเอาท์นะครับ ด่านนี้ก็ควรหยิบเป็น sniper สองตัวตัวโยนหนึ่งก็ได้ หรือว่า จะเป็น ตัวบุกล้วงหนึ่งก็ได้ครับ ผมจะเล่น อยากเล่นสายบุกครับ เลือก เป็น <coughs> เลือกเป็นตัวอะไรดีนะ เออผมว่าเล่น ลิงแล้วกัน ใส่ อ๋อ อันนี้ผมก็ไม่มีเกียร์นะ ที่จริงควรจะใส่เป็นเกราะนะครับ เพราะว่าน็อกเอาท์เป็นเกมที่ตายไม่ได้เนาะ แต่ว่า ใส่เป็น ลด cooldown กับ damage ไป ซื้อมาแค่นี้ครับ เปิดเป็นสควีกับบล็อก ฝั่งนู้นมีแต่ตัว long range ยิงไกลหมดเลยนะครับ ถ้าใครเล่นตัวบุกนะครับ เวลาเล่นอย่าซ่อนข้างหลังนะครับ ตัวบุกก็เป็นสายกดดันครับ aggressive ต้องเบี่ยงเบนความสนใจศัตรูให้ศัตรูไม่ยิงเพื่อนเยอะๆนะครับ มายิงเราแทน แล้วจังหวะนี้ผมก็กระโดดเข้าไปได้ครับ เก็บง่ายๆนะครับ ชิลเลยเกมนี้ มันไม่มีตัวกันเลยครับ มีแต่ตัวยิงไกลหมด ผมก็มีอันตินะครับ เข้าไปเก็บได้หนึ่งตัวอย่างง่ายๆ โดดหนีมาก่อนกันตาย แล้วก็ใช้อันติเก็บ เพื่อนเก็บได้ก่อนนะครับ สบายไปเลย เกมเร็วนะครับ ตาต่อไป ล่าค่าหัว อืม ที่ผมแบนเอ็ดการ์นะครับ ก็คือกันเพื่อนหยิบด้วย แล้วก็กันเพื่อนตั้งรับเอ็ดการ์ฝั่งศัตรูไม่เป็นนะครับ เพราะว่าผู้เล่นใหม่หลายคนตั้งรับเอ็ดการ์ไม่เป็นนะครับ ผมก็เลยตัดรำคาญ กันเพื่อนหยิบด้วย กลัวเพื่อนเล่นนะครับ ผมก็อยากเล่นตัวบุกเหมือนเดิมนะ เล่นลิงเหมือนเดิม อย่างที่บอกนะครับก็เกียร์ควรจะเป็นเกียร์เกราะนะครับ เพื่อกันตายในด่านล่าค่าหัว ด่านน็อกเอาท์อะไรที่การตายสำคัญนะครับ แต่ว่าไม่ได้ซื้อครับ ตัวบุกนะครับ ควรจะฉีกออกข้างนะครับ ผมก็จะไปเลนข้าง ไม่ควรอยู่กลางนะครับ หรือว่าบางคนจะไล่เก็บดาวก็ได้ แต่ว่าผมว่า ถ้าหากว่าเราไม่ได้มาทีมจริงๆ การเก็บดาวไม่ได้สำคัญขนาดนะครับ เพราะว่าเพื่อนจะเล่นเกมตั้งรับ เล่นเกม passive ไม่เป็น ก็หนีก่อนครับ จังหวะนี้ ถ้าใครเล่นมอติสหรือว่าลิงนะครับ ก็เก็บกระสุนไว้หนีด้วยหลังจากฆ่าเสร็จนะครับ ควรจะนับเลือดกับกระสุนของเราที่เรามีนะ อันนี้ผมจะดักฆ่ากอม กอมน่าจะไม่รู้ว่าผมอยู่แถวนี้ ชิวครับ กินนิ่มเลย เลือดผมเหลือครึ่งหนึ่งผมเลยใช้อันติโดดไปเลยนะ นี่ผมโลกเสียกระสุนไปหนึ่งนัดฟรีเนี่ย ตอนนี้เกมก็สิบเก้าแต้มนะครับ ฟรีเลย ฆ่าหนึ่งตัวจบ ขึ้นเพชรแล้วครับ ตาต่อไป อ๋อผมเหลือเกมหนึ่งทำ quest ครบ ก็ตาสุดท้ายแล้วกันครับ เป็นล่าค่าหัว ด่านเดิม ผมก็จะเล่นเหมือนเดิมนะ ตัว Aggressive <coughs> ตัวบุกกดดันครับ เพราะว่าแรงต่ำๆอะครับ ถ้าคุณเล่นตัวบุกดีๆอะ มันจะดึงความสนใจไม่ให้เพื่อนโดนล้วงง่ายๆด้วยครับ ศัตรูจะโลกนะครับ ถ้าเราบุกสูง แล้วทำให้เพื่อนปลอดภัยกว่าครับ ถ้าคุณประคองตัวเองเป็นนะ ผมเลือกเล่นแซมแล้วกัน ไม่ได้เล่นนาน ชิวๆครับ แรงเรายังไม่สูงนะ ผมก็เล่นไม่ได้คิดอะไรมาก ผมก็เบี่ยงขวามาก่อนเหมือนเดิม อ่า ผมเก็บกดเกจเจตช้าไปหน่อยนะ ไม่งั้นเฮงโดนละออกโดนดึง เพราะผมไม่ อ่ะ ไม่ได้ชนะทางเฮงนะครับ เข้าไปโดนอันติทีเดียวหายเลย แต่เฮงเขาเล่นบุกมากเหมือนกันครับ เพื่อนเราโดนล้วงอีกแล้ว เกมนี้ทรงไม่ค่อยดีครับ เฮงบุกโถมมาแบบหนักมากครับ ผมเข้าไปช่วยเพื่อนไม่ได้นะ เพราะผมเล่นเซม ถ้าเข้าไปก็จะโดน damage ด้วยกัน แล้วก็คือโดนดักเก็บชิวๆเลยครับ ฝั่งนู้นเฮงไม่กลับบ้านแถมได้ฮิวจากวาร์ปของเกรครับ อ่า ตัวเราเป็นตัวบางนะ เนาะมีเพื่อนเล่นด้วยครับ ลองเกมเข้ามา อืม ผมจะอัดตาสุดท้ายนะ ถ้าชนะ ด่าน Bridge Too Far ครับ สะพานไกลโพ้น ด่านนี้เป็น อ่า แมปที่ตัวยิงไกลได้เปรียบมากๆครับ แต่ว่าผมควรจะแบนชักก่อนเลยนะ เพราะชักมันเล่นง่ายครับ แล้วก็จบเกมได้เร็วโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะ อ่า ผม เล่นเซียนแมวแล้วกัน อ่า เพราะว่าด่านนี้สไนเยอะนะครับ แมวเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ แต่ว่าที่จริงควรเล่นคู่กับตัว บุกไปตีตู้ครับ เช่น ดาริว ลิงเคนจิอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมจะลองเล่น ต้นเกมทุกครั้งนะครับ คุณควรดูศัตรูนะ ในในหน้าล็อบบี้เนี่ยครับ มันจะบอกตำแหน่งเกิดครับ แฟงอยู่ซ้ายครับ แอมเบอร์กลาง มิสเตอร์พีอยู่ขวา ผมก็เลยจะลองบุกไปขวาครับ แต่ว่าเขามากลางสองตัวเนาะ เห็นไหมครับ แฟงจะอยู่ซ้ายครับ แล้วแมวไม่ได้ชนะแฟงนะ ผมเลยเบี่ยงมาขวา รอดักฆ่าแอมเบอร์แล้วกันครับ พอมี ulti ก็กระโดดล็อก เราเก็บสองครับ คุ้มอยู่ อ่า อันนี้ผมฮิวตัวเองไปด้วยนะ เพราะว่าแมวอยู่หลังเพื่อนแล้วจะได้ฮิวครับ แล้วก็ตัวเองจะไม่ตายจนกว่าเพื่อนจะตายครับ แต่ว่าพอดีเพื่อนไม่ใช่ตัวบุกนะครับ ก็เลยขึ้นสูงไม่ได้ ผมก็เลยทำ damage ตู้ไม่ได้ด้วยครับ อันนี้นี่แฟรงค์เดินโถมเข้ามา ผมไม่มี ulti นะ ถ้ามี ulti ตั้งแต่แรกนี่จะจับล็อกไปแล้ว ขี่หลังเพื่อนเพื่อฮิวเพื่อนด้วยนะครับ ทำ damage ตู้ เพื่อนเดินติดน้ำแล้วให้ผมร่วงครับ แมวร่วงลงน้ำเลย ก็ขวนตู้ฟรีครับ ครึ่งหนึ่งแล้วนะ โดนแอมเบอร์เพิ่งเกิดมาไม่รอดครับ เลือดผม low ไม่ได้รีเลือด ด่านตีตู้จะมีสี่ wave นะครับ นี่ wave สุดท้ายแล้ว ผมก็จะ โถมตรงๆเลย วิ่งเข้าไป ควร ปิดเกมไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ ผมเก็บ quest ห้า win ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ